สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องปองไปสุบูสุคนนะครับเนาะมื้อนี้พาพี่พาน้องนะครับนะ มากินไอ้ หูหมูย่างนะครับนะนี่ ส่วนนี้จะเป็นเนื้อเอ็นคอมันนะครับช่วงคอคอหมูย่างนะครับมีใส่มาพร้อมครับ นี่ มาพี่น้องมา กินน้ำกันแซ่บๆเลยพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มเขาก็มีน้ำจิ้มมะขามเปียกนะครับนะแซ่บๆรส ข้าวเหนียวคือเก่าแล้วพี่น้อง กับข้าวยังมาแรงนะครับนะไม่มีอย่างหลายนะครับนี่เต็มกระติก มาครับนะ เลยซื้อเลขมาถือนะครับ ก็ ไม่ต้องผิดหวังไปนะครับเนาะงวดหน้าก็มีนะครับงวดหน้าเอาไหมนะครับนะ ยังไม่ได้หั่นเลยพี่น้องเนาะหั่นให้เห็นเลยแล้วเอาง่ายๆเลย ผมต้องมีอย่าง หลายครับเห็นให้เห็นแบบสดๆเลยโอ้มันคือโยกเนาะ ขอโทษขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ หั่นกินแบบสดๆเลย อืมคือโยกเยกเนาะ อืม กินยังไงเด้อพี่น้องเด้อ นี่เอาไปนี่ก่อนเนาะ อืมกรุบกรุบดีครับ กินไปน้ำหั่นไปน้ำดีกว่าเนาะ เราอยากน้ำ อืม อืมกรอบดีพี่น้อง <laughs> กรอบดีครับ หูช่วงหูมัน อืม อ่ะคักว่ะนี่ช่วงปลายหูมัน อืม สุดยอด อืม หั่นไปกินน้ำเขาพี่น้อง เนี่ยอืมแดนนี้อยู่ไหนเว้ย อืม ไปหาลิ้นมันมี ผู้อย่างแบบเขาย่างไว้แล้ว ช่วงนี้ฝนมันตกนะครับ ร้านนี้มันแสบโอ้ย กลับไปเหี่ยเบิดเนาะ วันนี้เอ้า มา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  น้ำมามา ใส่จักพวงหนึ่งก่อน ลองก่อน พวงใหญ่ๆเด้อกินใส่ครับ กินพวงหน่อยนะครับเนาะ ก็ <coughs> เสียใจกับไอ้ครอบครัวตลกนะครับเนาะตลกไอ้ชื่อดังนะครับของเมืองไทยเขานะครับนะนครชวนชื่นนะครับนะขอเสียใจ น้ำนะครับนะที่แบบ จากไปด้วยโรคโควิดนะครับ นะขอเสียใจนะครับนะมาพี่น้องมาไปเลยกินข้าวกินน้ำกินปลาน้ำกันนะครับนะเตรียมพาข้าวพาน้ำมานำเด้อครับก่อนจะเบิ่งก่อนจะหยังนะครับนะ อืมอืมผักสลัดผักซีครับ อืม มักแต่หูมันละมันกรึบๆดี อืม นี่ <laughs> พริกแห้งเรือกัด เรือซื้อพริกสดมา อืมไม่กามเลย นิ่มๆนะ อืมเย็นไว้พูดไป ไว้ขี่รถมาหอดห้อง อืม หันไปแต่ให้ตากล้องนะครับนะ กินน้ำเยอะคำ เอาแต่ช่วงหูมา กับใส่นะครับ สองอย่าง ไอ้คอ กินหลายมันเลี่ยนนะครับนะ เริ่มเลี่ยนแล้วนะ อืม มันมีเนื้อเก๋บ่ปะ เลิกเราแล้วครับช่องนี้เลิกแล้วครับ โอ้เรียนไป อืมซื้อมากินมันปึ๊ดๆดีท่านละล่ะ หิวข้าวอ่ะ <laughs> คือมาโชว์พี่โชว์น้องโอ้ย แป๊บเดียวเนาะ เรียน เอาเอานะ เดี๋ยวจักหน่อย สุดยอดนะครับนะ โอ้แน่นอนครับวะ กับกุ้งกับแกล้มกันเลยนะครับ สุดยอดครับเจ้า